ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เช้ามื้อนี้ตื่นมาครับ ยังมีฝนตกอยู่ครับ <laughs> บ้านช่างแป้นครับ ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเฮา ตี 5 กว่าแล้วครับ ยังมีฝนตก แต่บ่แฮงครับ รินครับ รินมาเรื่อยๆ แต่ตี 4 ครับผม ฟ้าปิดอีกแล้วครับมื้อนี้ ชุมชนบ้านช่างแป้นครับ ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ฝนกระหน่ำครับ ได้ 2 มื้อแล้ว ที่ฝนตกได้ 2 มื้อแล้วครับผม มื้อนี้ก็มื้อหนึ่งแล้วครับ บ้านพี่น้องตกบ่น้อครับผม บ้านช่างแป้นฝนตกเด้อ ตอนเช้าครับ กำลังแฮงมาเรื่อยครับ สวยๆ มาแล้ว ทางพี่น้อง เริ่มเล่นมาอีกแล้วครับผม